สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับก็มาพบกับช่องบน YouTube นะครับช่อง FaithThaiStory นะครับซึ่งผมก็มีเรื่องราวนะครับการเดินทางท่องเที่ยววัดต่างๆนะครับรวมถึงการเล่าเรื่องนะฮะเรื่องราวเกี่ยวกับพระอริยสงฆ์นะครับประวัติพระอริยสงฆ์องค์ต่างๆนะครับในหลายสายนะครับรวมทั้งพระเกจิด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่องราวการเดินทางท่องเที่ยววัดครับ วันนี้นะครับเป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่องนะครับผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติของหลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับซึ่งก็เป็น หลวงปู่นะครับเป็นพระที่เป็นศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับซึ่งเป็นศิษย์รุ่นแรกๆเลยนะครับและก็หลายๆท่านเนี่ยก็คงจะรู้จักกันดีนะฮะซึ่งท่านเนี่ยมีเรื่องราวที่ ปฏิปทาของท่านเนี่ย ที่งดงามนะครับก็ดำเนินตามนะครับรอยธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ท่านมีธุดงควัตรที่เป็นเลิศเลยนะ เพราะว่าท่านเนี่ยออกธุดงค์อย่างบ่อยเลยนะครับในช่วงที่ท่านยังหนุ่มๆอยู่นะครับยังเป็นพระหนุ่มอยู่เนี่ยท่านออกธุดงค์บ่อยมาก แล้วก็ได้ธุดงค์กับหลวงปู่มั่นด้วยธุดงค์กับหลวงปู่ตื้อด้วยนะครับ เรื่องราวนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอภิญญาของท่านนะครับซึ่งท่านสามารถใช้สมาธิอภิญญาในการเลี่ยงฝนนะครับให้ห่างออกกายได้นะครับเรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวเมื่อครั้งที่ท่านเดินธุดงค์นะครับจากเชียงรายไปลำปางนะครับ ก็ท่านก็เดินธุดงค์นะครับช่วงนั้นเป็นช่วงเดือน มิถุนายนนะครับก็เข้าฤดูฝนแล้วนะครับซึ่งก็ตอนนี้ก็ฤดูฝนนะ ที่ผมเล่าอยู่เนี่ยก็เป็นช่วงเดือนปลายเดือนพฤษภาคมแล้วนะครับเป็นช่วงฤดูฝนก็เป็นช่วงเดียวกันนี่แหละครับท่านก็เดินทางนะครับไปที่ลำปางนะก็เดินทางไปนะเดินเท้านะครับก็ระหว่างนั้นนะครับก็มีรถผ่านนะครับเป็นรถลากไม้นะครับก็ได้นิมนต์หลวงปู่เนี่ยให้ขึ้นรถนะครับเพื่อเดินทางระหว่างการเดินทางขับรถไปนะครับก็รถก็ไปตกหล่มนะครับซึ่ง ทางชาวบ้านนะครับก็บอกว่าให้เข้าไปพักอาศัย กับเขาก่อนนะครับพักในหมู่บ้านก่อนนะฮะเดี๋ยวซ่อมรถเสร็จก็จะเดินทางซึ่งหลวงปู่ท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะ ขอเดินทางไปก่อนจะไปพักที่ หมู่บ้านข้างหน้าแล้วกันนะฝนก็พรำตลอดทางนะครับหลวงปู่ก็ตัวเปียกนะครับ ก็ไปพักค้างคืนนะครับตอนนั้นก็ไปพักค้างคืนที่ ศาลเจ้าพ่อประตูผานะครับก็เป็นช่วงใกล้ค่ำพอดีก็หลวงปู่ก็นอนในศาลานะครับเป็นเรือนไม้นะครับก็เพียงแค่เอา ผ้ามาปัดฝุ่นออกนะครับแล้วก็ใช้ผ้าสังฆติในการหนุนนอนนะครับ ก็ เวลาค่ำคืนนะก็จะมีพวกเสียงเสือมาร้องใกล้ๆนะครับ ก็เพราะว่าเป็นป่านะครับเพราะว่าเวลาในสมัยโบราณเนี่ยสมัยก่อนนะครับก็ป่าจะเยอะนั่นเองนะครับก็ตกดึกก็จะหนาวเย็นนะครับท่านก็เดินจงกรมแล้วก็นั่งภาวนาทั้งคืนเลยนะครับพอรุ่งเช้านะครับรุ่งเช้าหลวงปู่ก็รู้สึกว่ามีอาการไข้นะครับตกบ่ายช่วงตกบ่ายหลวงปู่เนี่ยรู้สึกอ่อนเพลียนะครับแล้วก็มีอาการคล้ายจะเป็นไข้นะครับก็ได้รวบรวมกำลังแล้วก็เดินต่อนะครับก็ จะไปพักนะครับจะไปพักที่อยู่ระหว่างกลางป่าเขา ไม่มีหมู่บ้านนะครับ เดินไปราวๆ2ชั่วโมงก็รู้สึกอ่อนเพลียอย่างมากครับอาการไข้ก็เริ่มปรากฏชัดเจนนะขาเนี่ยรู้สึกว่าขาจะเริ่มก้าวไม่ไหวนะครับอ่อนไปหมดเลยนะครับก็เลยหลวงปู่ก็เลยแวะข้างทางนะครับใต้ร่มไม้แล้วก็วางบาตรวาง อัฐบริขารต่างๆลงแล้วก็ล้มตัวลงนอนหลับโดยไม่รู้สึกตัวนะครับเพราะพิษไข้นั่นเองนะครับช่วงเวลาที่หลับนั้นก็ไม่รู้นานเท่าไหร่มารู้สึกตัวอีกทีนึงก็ตอน ได้ยินเสียงลมพัดดังอู้อู้นะครับแล้วก็ พัดใบไม้เสียงฝนฟ้าคะนองฟ้าแลบเนี่ยอยู่ตัวทั่วไปนะครับ มองไปด้านบนก็เห็น เมฆดำทะมึนเลยนะครับลมก็พัดกระโชกรุนแรงนะครับ อาการไข้ก็ยังไม่ส่างนะครับฝนก็เริ่มลงเม็ดห่างๆแล้วนะครับ จะกางกลดก็สู้ลมไม่ไหวไม่รู้ว่าจะหลบฝนทางไหนนะครับก็ดูเหมือนว่าจะหมดหนทางแล้วนะครับตอนนั้นนะครับ ทีนี้หลวงปู่ก็เห็นว่า คือไม่มีที่พักนั่นเองนะในศาลาอะไรอย่างนี้ก็ไม่เห็นนะครับก็เห็นว่าไม่มีทางที่จะหลบฝนได้แล้วอย่างนี้นะครับก็รู้แน่ว่าคงจะหลบฝนไม่ได้ จึงได้รวบรวมกำลังกายนะครับลุกขึ้นนั่งสมาธินะครับแล้วก็ตั้งสัจจะอธิษฐานนะครับ เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยเป็นที่ตั้งนะครับได้กล่าวถึงบุญบารมีนะครับที่ตนเองได้ที่หลวงปู่เนี่ยได้บวชมานะครับตลอดชีวิตเนี่ย ก็จะขออุทิศบุญนี้ ถวายบุญนี้แก่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับซึ่งก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าวันนี้ข้าพเจ้าเดินทางมาเพื่อจะไปลำปางเกิดอาการไข้หมดกำลังที่จะไปข้างหน้าถ้าบุญบารมีของข้าพเจ้ามีอยู่พอที่จะบำเพ็ญพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์แล้วขอฝนอย่าได้ตกลงมาตรงที่ข้าพเจ้าอยู่เลยนะครับอันนี้หลวงปู่ก็ได้อธิษฐานอย่างนี้นะครับ แล้วหลวงปู่ก็ได้ทำการแผ่เมตตาให้ต่อเทวดาอารักษ์ต่างๆในพื้นที่ตรงนั้นนะครับรวมถึงเจ้าที่อธิษฐาน อุทิศบุญให้แก่เขาไปนะครับ ก็อธิษฐานว่าข้าแต่เทพาอารักษ์ผู้ศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางตลอดจนนาคครุฑผู้มีอำนาจทั้งหลายวันนี้ข้าพเจ้าเดินทางมาจะไปลำปางมาป่วยอยู่กลางป่า หมดกำลังที่จะไปข้างหน้าขอให้ท่านทั้งหลายอาศัยความเอ็นดูข้าพเจ้าขอได้โปรดบันดาลด้วยอำนาจฤทธิ์ของตน ให้ฝนซึ่งกำลังตกมานี้ได้เว้นตรงที่ข้าพเจ้าอยู่ตรงนี้เถิดขอให้เปลี่ยนทิศทางไปทางอื่นเถิด นะครับซึ่งการจะห้ามฝนหลวงปู่ก็รู้ดีอยู่แล้วว่า ก็คงเป็นเรื่องลำบากนะครับก็เพียงแต่ว่าขออย่าให้ตกลงตรงมาบริเวณที่หลวงปู่ได้ พักอยู่นั่นเองนะครับเนื่องจากว่าหลวงปู่เนี่ยตอนนั้นป่วยหนักเลยนะครับเป็นไข้นะครับ ก็ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์อัศจรรย์นะครับหลังจากที่หลวงปู่ได้อธิษฐานเสร็จลงนะครับแล้วก็ทำจิตแน่วแน่เนี่ยแผ่เมตตาแก่สรรพสัตว์ทั่วทั้งจักรวาลไปแล้วนะครับหลวงปู่ก็นั่งหลับตาทำสมาธิสงบนิ่งก็เป็นที่น่าอัศจรรย์นะครับขณะที่ฝนกำลังลงเม็ดถี่ขึ้นเป็นลำดับนะครับได้เกิดมีลมพัดมาอย่างแรงเลยนะครับต้นไม้นี่ลู่เอนไปตามทิศทางลมความแรงของลมตอนนั้น ก็สามารถทำให้ฝนเนี่ยเปลี่ยนทิศทางไปโดยฉับพลันนั่นเองนะครับ ฝนตกห่างจากจุดที่หลวงปู่ ได้นั่งสมาธิอยู่ออกไปราวๆ ก็รัศมีหนึ่งนะก็พอสมควรนะครับก็ไม่ได้ตกบริเวณตรงที่หลวงปู่อยู่นะครับ วันนั้นนะครับฝนตกอยู่นานพอสมควรนะครับพอฝนหายลงอาการไข้ก็ยังไม่ส่างนะครับหลวงปู่จึงล้มตัวลงนอน แล้วก็โดยไม่กางกลดด้วยนะเพราะว่าหลวงปู่ไม่มีแรงนั่นเองนะครับ ท่านก็มารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนกลางคืนนะครับรู้สึกตัวเนี่ยเปียกชุ่มไปหมดเลยนะครับก็ทั้งเหงื่อแล้วก็ทั้งน้ำฝนด้วยนะครับหลวงปู่ก็ไม่ได้สนใจเรื่องเนื้อตัวนะครับรู้แต่เพียงว่าก็มีอาการเริ่มส่างไข้แล้วนะครับรู้สึกว่าตัวเบาขึ้น แต่คอเนี่ยรู้สึกคอแห้งนะครับกระหายน้ำจึงลุกขึ้นไปตักน้ำในบริเวณลำธารใกล้ๆนะครับมาใส่กระบอกน้ำแล้วก็ฉันน้ำนะครับแล้วก็ทำการออกเดินทางนะครับทำให้จิตใจเนี่ยสงบแล้วก็แผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับก่อนที่จะเดินทางโดยไม่มีอุปสรรคใดๆเกิดขึ้น นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่ เป็นสมาธิอภิญญานะครับของหลวงปู่แหวนนะครับซึ่งเป็นศิษย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับผมอ่านเรื่องราวของพระอาจารย์ต่างๆนะครับ ก็โดยเฉพาะหลวงปู่แหวนนี่ก็เห็นท่านเนี่ยเป็นพระที่มีธุดงควัตรที่ดีเลิศนะครับแล้วก็เคร่งครัดอย่างมากนะครับอ่านแล้วบางทีรู้สึกน้ำตาจะไหลนะเพราะว่า ดูแล้วเนี่ยท่านใช้ธรรมะในการ ปฏิบัติธรรมะเนี่ยอย่างเคร่งครัดมากนะครับดูแล้วก็มีความลำบากมากเลยนะโดยที่ตัวเราเนี่ยยึดเอาตัวเราเนี่ยตัวผมเองเนี่ยเป็นปุถุชนเนี่ยถ้าเกิดว่าจะทำลำบากให้ตัวเองลำบากขนาดนั้นเนี่ยแล้วก็เพื่อแสวงหาธรรมเนี่ยก็คงทำได้ยากนะทำไม่ได้แหละผมตอนนี้นะแล้วก็อ่านแล้วก็รู้สึกน้ำตาเหมือนน้ำตาจะไหลนะในความที่ ท่านต้องลำบากนะครับเพื่อศึกษาธรรมะนะครับแล้วก็เพื่อมาแสดงธรรมต่อเหล่าสาธุชนนะครับให้เป็นเนื้อนาบุญของโลกของเรานะครับของโลกนี้เลยนะครับซึ่งก็เป็นการยืนยันได้ว่าเมื่อเรารักษาธรรมนะครับธรรมก็นั้นก็รักษาเรานะถ้าเกิดใครเคยได้ยินคำพวกนี้นะครับผู้ใดรักษาธรรมผู้นั้นธรรมก็ต้อง รักษาผู้นั้นเช่นกันนะครับซึ่งหลวงปู่มั่นเนี่ยท่านก็เจอเหตุการณ์ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องราว ที่เกิดเป็นอาการไข้นะครับตอนนั้นท่านอยู่ที่วัดถ้ำ ไม่ใช่วัดถ้ำสิ วัดถ้ำถูกแล้ววัดถ้ำสาริกาจังหวัดนครนายกนะครับตอนนั้นท่านก็มีอาการป่วยไข้อย่างหนักนะครับก็คือว่าอาหารไม่ย่อยอย่างรุนแรงนะครับเนื่องจากว่าเป็นฤทธิ์ ของเจ้าที่เจ้าทางนะครับเป็นยักษ์นะครับที่อยู่ที่บนภูเขานะครับได้เล่นงานท่านนะครับซึ่งท่านก็ได้โปรด ผีตนนั้นนะครับให้คลายทิฏฐิมานะลงนะครับซึ่งท่านก็ใช้การเขาเรียกว่าใช้ธรรมโอสถนั่นเองนะครับตอนนั้นท่านก็ได้ฉันยาต่างๆที่ชาวบ้านเนี่ย ได้ทำมาถวายนะหลวงปู่มั่นนะครับแต่ท่านก็ได้ฉันไปแล้วก็ไม่หายท่านก็พิจารณาดูแล้วว่าต้องใช้ธรรมโอสถในการรักษาตนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดรักษาด้วยยาแล้วหายก็หายนานแล้วนะครับตอนนั้นหลวงปู่มั่นก็บรรลุธรรมถึงขั้นพระอนาคามีนะครับขั้นที่3นะอริยะขั้นที่3ที่ บนถ้ำสาริกานะครับจังหวัดนครนายกซึ่งผมก็เคยเล่าเรื่องราวนี้ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเป็นเรื่องราวที่หลวงตามหาบัวเนี่ยได้เขียนหนังสือไว้นะครับเป็นประวัติของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะฮะ ก็สายหลวงปู่มั่นทุกๆองค์นะฮะที่ได้ธุดงค์กับหลวงปู่แล้วก็เป็นศิษย์หลวงปู่เนี่ยหลวงปู่มั่นเนี่ยโดยเฉพาะหลวงปู่แหวนเนี่ยท่านก็มีอภิญญาเช่นกันนะครับแล้วก็มีธุดงควัตรที่เป็นเลิศเช่นกันนะครับเรื่องราวกับอภิญญานะครับก็ประวัติของหลวงปู่แหวนสั้นๆนะครับก็มี คร่าวๆนะครับในบางเรื่องก็เพียงเท่านี้นะนี้เป็นเรื่องราวของการเลี่ยงฝนนั่นเองนะครับซึ่งก็มีฤทธิ์อภิญญาของท่านนี่มากมายนะครับรวมถึงเรื่องเร้นลับและปาฏิหาริย์นะครับท่านสามารถกดติดตามเรื่องราวนะครับของผมได้นะครับ บนช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ FaithThaiStory นะครับหรือติดตามบนเพจ Facebook ได้ด้วยนะครับที่เพจภารกิจเที่ยววัดผมก็จะนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ท่านได้รับฟังนะครับถ้าเกิดท่านชอบนะครับก็สามารถรับฟังได้ส่วนการ เล่าเรื่องวันนี้นะครับถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับอาจจะไม่คล่องนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ใช่นักพากย์มืออาชีพนะครับเพียงแต่ว่าอ่านแล้วเห็นว่าน่าสนใจดีน่าจะมีประโยชน์ต่อท่านทั้งหลายนะครับก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับก็สามารถติดตามเรื่องราวของผมได้นะครับที่บน YouTube ครับ FaithThaiStory แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ